สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูอันในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรขาดทุนและราคาขาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องนี้นะคะ เรามาทบทวนความหมายของกำไรและขาดทุนที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กันก่อนค่ะ ร้อยกำไรร้อยละห้าหรือกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไร ก็คือถ้านักเรียนซื้อสินค้ามา หนึ่งร้อย บาท ก็จะขายได้กำไร ห้า บาท ดังนั้นต้องขายสินค้านี้ในราคา หนึ่งร้อยห้า บาทนั่นเองค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ กำไรร้อยละสิบหรือกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง ก็หมายถึงว่าถ้านักเรียนซื้อสินค้ามา หนึ่งร้อย บาท จะขายได้กำไร สิบ บาท หรือต้องขายสินค้านั้นในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเองค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ก็จะเป็นกำไรแล้วเรามาขาดทุนบ้างดีกว่าค่ะ ขาดทุนร้อยละสิบห้าหรือขาดทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง อ่ะ ก็หมายความว่าถ้านักเรียนซื้อสินค้ามา หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุนไป สิบห้า บาท หรือนักเรียนขายสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนนะคะ สิบห้า บาท คือขายราคาขายสินค้านี้ในราคา แปดสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ ขาดทุนร้อยละยี่สิบนะคะ หรือขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้านักเรียนซื้อสินค้ามา หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุน ยี่สิบ บาท หรือนักเรียนเนี่ยตั้งราคาขายสินค้านี้ในราคา แปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่ากำไรหรือขาดทุนนะคะ กำไรคือต้องขายแล้วได้มากกว่าทุนที่นักเรียนซื้อค่ะ แต่ถ้าขาดทุนแสดงว่านักเรียนขายได้น้อยกว่าราคาที่นักเรียนซื้อนั่นเองค่ะ และร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะเป็นการเทียบกับ หนึ่งร้อย เสมอๆค่ะ อย่างที่เราได้เรียนในเรื่องที่ผ่านๆมา เดี๋ยวเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในการเรียนครั้งนี้กันนะคะ เพื่อวิเคราะห์โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรขาดทุนและราคาขาย หาคำตอบและแสดงวิธีทำพร้อมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ และให้เหตุผลในการสนับสนุนแนวคิดของตนเองได้อย่างสมเหตุสมผลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อการขายกันนะคะ โจทย์ข้อแรก ป้ามะลิลงทุนซื้อดอกไม้ทำพวงมาลัย สี่ร้อยยี่สิบ บาท ขายพวงมาลัยได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้ามะลิขายพวงมาลัยได้เงินกี่บาท เรามาวิเคราะห์กันนะคะ โจทย์ถามอะไร ในโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์ถามก็คือ ป้ามาลิขายพวงมาลัยได้เงินกี่บาทค่ะ ส่วนโจทย์กำหนดอะไรนั้นก็คือ ป้ามาลิลงทุนซื้อดอกไม้ทำพวงมาลัย สี่ร้อยยี่สิบ บาท ขายพวงมาลัยได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ วิธีคิดนะคะในการหาคำตอบมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือการหากำไรก่อนและจึงหาราคาขายหรือหาจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขายนั่นค่ะ นั่นเองค่ะ ในการหาคำตอบแต่ละแบบนะคะ ก็จะมีการคิดโดยใช้วิธีการแตกต่างกันไปค่ะ โดยจะหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์หรือใช้ความรู้ของเรื่องเศษส่วนของจำนวนนับก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาโจทย์ข้อที่สองนะคะ เดชาซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ขายให้เพื่อนขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดชาขายคอมพิวเตอร์ราคาเท่าไหร่ เรามาลองวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์ถามอะไร ก็คือเดชาขายคอมพิวเตอร์ราคาเท่าไหร่ โจทย์กำหนดอะไรก็จะ อ่า ก็จะคือ หลังจากที่เราวิเคราะห์โจทย์กันแล้วนะคะ โจทย์ถามอะไรก็คือเดชาขายคอมพิวเตอร์ราคาเท่าไหร่ โจทย์กำหนดอะไรก็คือเดชาซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ขายให้เพื่อนขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ วิธีการหาคำตอบก็เหมือนข้อแรกเลยค่ะ อาจจะหาขาดทุนก่อนและหาราคาขายหรือหาจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขายก็ได้ค่ะ โดยอาจจะใช้บัญญัติไตรยางศ์หรือความรู้เรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ จะแบ่งนักเรียนออกเป็นนักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะคะ ร่วมกันทำกิจกรรมหาคำตอบนะคะ ในโจทย์ข้อแรก ป้ามะลิลงทุนซื้อดอกไม้ทำพวงมาลัย สี่ร้อยยี่สิบ บาท ขายพวงมาลัยได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้ามะลิขายพวงมาลัยได้เงินกี่บาทนะคะ ในข้อนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนหญิงนะคะ หาราคาขายของพวงมาลัย โดยใช้วิธีคือเศษส่วนของจำนวนนับ ส่วนผู้ชายนะคะ จะหาราคาขายของพวงมาลัยโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ ในข้อที่สอง เดชาซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ขายให้เพื่อนขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดชาขายคอมพิวเตอร์ราคาเท่าไหร่ จะสลับกันนะคะ ก็คือนักเรียนชายหาราคาขายของคอมพิวเตอร์โดยใช้เศษส่วนของจำนวนนับ ส่วนผู้หญิงหาราคาขายของคอมพิวเตอร์โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ ให้ช่วยกันทำด้วยกันนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ส่ง วิธีการคิดนะคะ ลงใน Padlet ค่ะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยของ กลุ่มผู้หญิงนะคะ ที่หาราคาขายของพวงมาลัยโดยใช้เศษส่วนของจำนวนนับนะคะ โดยใช้วิธีคิดแบบหากำไรก่อนแล้วจึงหาราคาขายค่ะ วิธีการทำก็คือ ลงทุนซื้อพวงมาลัย สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วถ้าขายพวงมาลัยได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะขายได้ เศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของราคาที่ซื้อ ดังนั้น พวงขายพวงมาลัยได้กำไรก็จะเอาเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับราคาที่ ป้ามะลิลงทุนซื้อดอกไม้ทำพวงมาลัยนะคะ คิดหาคำตอบแล้วจะได้คำตอบคือ หนึ่งร้อยห้า บาท ซึ่ง จะตอบเลยได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่านี่คือกำไร เราต้องเอากำไรนี้ค่ะ ไปบวกกับราคาทุน ดังนั้นป้ามะลิขายพวงมาลัยได้เงิน เอา สี่ร้อยยี่สิบ บวกกับ หนึ่งร้อยห้า เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ ในข้อที่สองนะคะ หาราคาขายของคอมพิวเตอร์โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ ในข้อนี้นะคะ ครูจะใช้แบบที่สองค่ะ ก็คือหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขายค่ะ แบบที่สองนะคะ ขายขาด ขายคอมพิวเตอร์ขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขาเนี่ยขายคอมพิวเตอร์ราคา แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อ ดังนั้นนะคะ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ถ้าซื้อคอมพิวเตอร์มา หนึ่งร้อย บาท จะขายไปราคา แปดสิบแปด บาท และถ้าซื้อคอมพิวเตอร์มา หนึ่ง บาท ก็จะขายไปราคา แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย บาท ดังนั้น ถ้าซื้อคอมพิวเตอร์มา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เขาก็จะขายไปในราคา เอา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะ เอามาคูณกับ แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย คูณหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้คำตอบก็คือ สองหมื่นห้าพันแปดสิบ บาทนะคะ จะเป็นราคาที่เดชาขายคอมพิวเตอร์นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำแบบฝึกหัด สี่จุดสองสี่ นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำและก็ส่งงานใน Padlet ได้เลยค่ะ สรุปบทเรียนนะคะ ในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรขาดทุนและราคาขายนะคะ นักเรียนนะคะ ต้องหากำไรหรือขาดทุน แล้วจึงราคาขาย หรืออาจจะหาราคาขายเลยก็ได้ โดยที่นักเรียนนะคะ ต้องเข้าใจความหมายของทุน ราคาขาย การขายที่ได้กำไร และการขายที่ขาดทุนนั่นเองค่ะ